อ่ะสวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเบิร์ดรีเทิร์นนะครับ วันนี้ตามเหมือนเดิมครับผมนะฮะผมจะลงคลิปทุกๆวันอาทิตย์นะฮะเบิร์ดมีน้ำธุรกิจใหม่นะครับเป็นน้ำแก้วนะครับ นะครับโอ้โอ้ เป็นน้ำแก้วนะครับของผมมันแก้วละสิบบาทนะครับนะครับท่านใดกำลังมองหาธุรกิจแบบว่ารับไปขายนะครับยินดีเลยนะครับผมนะฮะนะครับ ยินดีมากๆเลยครับนะครับ ของผมมีหลายรสชาติเลยนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นโอวัลตินนะครับ โอเลี้ยงนะครับกาแฟครับผมนมเย็นนะฮะ นมเย็นบูฮาวายน้ำพันธุ์องุ่นนะครับผมนะครับ ลำไยนะครับชาเขียวชาไทยนะครับน้ำส้มนะครับผมนะฮะมีหลายรูปแบบนะครับผมนะฮะท่านใดสนใจนะครับที่จะรับไปขายนะฮะยินดีติดต่อเบิร์ดได้เลยนะครับผมนะฮะท่านใดกำลังมองหาธุรกิจที่แบบว่าพอที่แบบว่าใจนี่ไปได้นะครับก็ยินดีเลยครับผมนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมเบิร์ดก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าแก้วจะเล็กนะครับแก้วใหญ่นะครับนะครับแก้วใหญ่นะครับผมนะครับคุ้มครับถ้าเกิดว่ารับไปขายนี่คุ้มครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมนะฮะนะครับของเบิร์ดไปก็จะแข็งๆแบบนี้เลยนะครับผมไปถึงก็ละลายน้ำหน่อยนะครับผมนะครับก็เอาไปเอ่อถ้าเกิดว่ามีถนนแบบว่าที่มันผ่านๆแบบว่าถนนคนเดินหรือว่าถนนผ่านเนี้ย รับไปขายได้เลยนะครับผมยินดีเลยนะครับผมนะฮะท่านใดสนใจก็ยินดีครับผมนะฮะ นะครับนี่ครับ เบิร์ดอยู่ที่วัดท่าพระนะครับผมนะฮะวันอาทิตย์จะอยู่ที่วัดท่าพระนะฮะวันอื่นก็จะ ไม่ได้ขายครับผมนะฮะก็จะมีคนมารับของไปขายแทนนะครับผมนะฮะเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ยังพอมีโอกาสนะครับที่จะหารายได้นะฮะส่วนบุคคลนะครับผมนะครับยินดีเลยนะครับผมนะฮะ นะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับทุกท่านฮะที่เข้ามาดู นี่มีมีมาละมาละลายก็มีพี่เอาละลายน้อยๆดิ เอาอะไรนะเอาละลายน้อย โอเคแม่พ่อค้าด้วยกันอ้าว โอเค